สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่าย ประจำวันที่เจ็ดธันวาคมหกห้านะ พูดไปก็อยากจะหัวเราะไปเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ สามกับหกเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนอะ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหกสาม หกหนึ่งแปดนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง สี่หกหกสี่เด้อจับคู่ เราบายบาย สองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์สองหนึ่ง สองสองสองสี่ สองห้าสองเจ็ด สองเก้านะคะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าเนาะ ศูนย์ห้าสอง ห้าสองเจ็ด สองเจ็ดสี่ สองสองสี่ แล้วก็เจ็ดสี่ห้าหรือเจ็ดสี่ห้าเจ็ดก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับหันเอาก็ได้เด้อ ไม่ต้องเอาตามเราเนาะ สามตัวน่ะ จับคู่ก็สองสี่ สี่สอง สองห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สี่เจ็ด เจ็ดสี่เนาะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าด้วยเด้อ สี่ตัวกับสี่ตัวนี่นะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ